สวัสดีเช่นเดิมนะคะเด็กๆครูนานะคะ ครูนาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้ครูนาจะมาสอนเรื่อง อะ มีรูปกับอะไม่มีรูป เสียงอะนะคะ เสียงสระอะนั่นนะคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะคะว่ามันแตกต่างกันตรงไหน ก่อนจะเรียนรู้นะคะเด็กๆเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านและออกเสียงสระอะได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถบอกความหมายความแตกต่างของสระอะ ที่มีตัวสะกด และ ไม่มีตัวสะกดได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและทำงานส่งตรงเวลาที่กำหนดนี่คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ ที่ในแต่ละคลิปหรือในแต่ละบทเรียนเมื่อเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆต้องได้นะคะถ้าไม่ได้ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เรามารู้จักสระอะกันเลยนะคะเด็กๆสระอะมีรูปเราเรียกว่าวิสัญชนีนะคะเด็กๆจำไว้นะคะเป็นชื่อเรียกเป็นทางการนะคะคำว่าวิสัญชนีคือรูปแบบนี้นะคะที่เด็กๆเรียกว่าสระอะ สระอะเขียนไว้หลังพยัญชนะ เมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะจะออกเสียงพยัญชนะนั้นด้วย แล้วก็ประสมด้วยกันรวมกันนะคะรวมกันสระกับพยัญชนะ คือพยัญชนะมาประสมสระอะและคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ เวลาอ่านออกเสียงจะออก เสียงอะเต็มเสียง นะคะ เช่นกะ ก็คือกออากะจออาจะปออาปะนออานะมออามะทออาทะอย่างนี้นะคะเด็กๆจะออกเสียงพยัญชนะด้วยแล้วก็เสียงสระด้วย เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงนะคะ สระอะมีรูปไปแล้วคราวนี้มาดูสระอะที่ไม่มีรูปกันนะคะแต่ออกเสียงอะด้วย ก็คือไม่มีรูปวิสัญชนีนะคะก็คือสระเสียงสระอะนะคะ คำที่ไม่มีประวิสัญชนีคำที่ไม่มีประวิสัญชนีคือ คำที่ประสมสระอะ เวลาอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสัญชนีจะอ่านออกเสียงอะกึ่ง เช่น นะคะ ขนุนเห็นไหมคะมีเสียงสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะฉลาม ถลำ เมล็ด สารพัด สมัย ถนน ตลก ตลิ่ง ทนาย ทยอย สกัด สบาย สบง สบาย ขโมย เห็นไหมคะ ออกเสียงสระอะหมดนะคะ เด็กๆ แต่ไม่มีรูปสระอะ นี่ก็เรียกว่าไม่ปะวิสัญชนีนะคะ เด็กๆ อย่างงนะ อย่างงงนะคะ ทีนี้เรามาดูเสียงสระอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกด เปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศ เห็นไหม มีหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งเสียงอะมีรูปกับอะไม่มีรูป แล้วเมื่ออะมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศทันที เด็กๆดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ พยัญชนะต้นกอไก่ กออะกะ เห็นไหมคะ พอมีงองูตัวสะกด กออะงอ กัง สระอะกลายเป็นไม้หันอากาศทันที กออะนอกัน กออะกอกัก กออะดอกัด กออะบอกับ เห็นไหมคะ เปลี่ยนหมดเลยเด็กๆนะคะ จากสระอะเป็นตามตัวสะกดด้านหลังนะคะ สะกดแม่ไหนออกเสียงแม่นั้นมาประกบเลย อันนี้คือตัวอย่างนะคะเด็กๆ ตัวอย่างอีกตัวนะครูจะเดี๋ยวนาจะยกตัวอย่างนะคะ สอเสือนะคะ สออะสะ สออะงอสัง สออะนอสัน เห็นไหมคะ สออะกอสัก สออะดอสัต สออะบอสับ เห็นไหมคะ เมื่อมีตัวสะกดจะไม้หันอากาศ เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศทันทีจากรูปสระอะนะคะ เด็กๆอย่างงนะคะ เวลาอ่านออกเสียงเด็กๆต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง ขออะขะ ขออะงอขัง ขออะนอขัน เห็นไหมคะ ขออะกอขัก ขัก ขอมากาศกอขักนะคะ อย่างเงี้ย ขอมากาศดอขัด หรือขออะดอขัด ขออะบอขับ หรือขอมากาศบอขับ แบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆ แต่เด็กๆต้องรู้นะคะว่า พอมันเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ และมีตัวสะกดก็คือเสียงจากสระอะมานี่แหละค่ะนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะ เริ่มยากขึ้นนะคะ เด็กๆ คำที่ออกเสียงอะอยู่พยางค์หน้าและออกเสียงอะเต็มเสียงเลย คือมีรูปสระอะด้วย แล้วก็มีเสียงสระอะด้วย เช่นคำว่าอะไร มะ ปิน มะขาม มะเขือ สะอาด ตะเกียง บะหมี่ กะทิ กระดึง กระพวน กระติก กระต่าย กระบอก กระทง ประชุม ประจำ เห็นไหมคะ อ่านออกเสียงเต็มคำและมีรูปสระอะด้วย แต่ คำที่ไม่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้าและออกเสียงกึ่งเสียงนะคะคือไม่มีรูปสระอะ ขบวนขนมอร่อยสลับสนุกแสดงสนามสละขยะขยาย ฉลองฉลาดถนนถวายตลาดตลอดขโมยขยงขนาด สว่างพนมมืออธิษฐานมีเสียงสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะเขาเรียกว่าอ่านอะครึ่งเสียงนะคะ แต่ข้างบนมีรูปสระอะ แล้วอ่านออกเสียงสระอะคือเต็มเสียงเลยนะคะเด็กๆดูนะคะดูความแตกต่างนะคะ เฉพาะคำหน้านะลูกคำหลังเนี่ยมันมีสระรูปสระอะมันอยู่แล้วเฉพาะคำหน้าๆนะคะ กันบ้างคะเด็กๆเข้าใจมากน้อยเพียงใดกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้นะคะแล้วภาระงานในคลิปวิดีโอนี้นะคะให้เด็กๆคัดลายมือในแบบฝึกคัดลายมือป .2 หน้า 10 ถึง 11 นะคะเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ด้านบนสุดนะคะเด็กๆให้ชัดเจนนะคะแล้วก็สวยงามส่งในไลน์กลุ่มอัลบั้มวิชาภาษาไทยไม่ยากเลยนะคะเด็กๆคัดลายมือหน้า 10 นะคะ ให้เด็กเขียนเดือนกรกฎาคมแล้วก็มีรอยปะให้เห็นไหมคะ กรกฎาคมด้านล่างก็ไม่มีรอยปะแล้วนั่นหมายถึงว่าให้เด็กๆเขียนเองให้สวยงามนะคะมีเด็กๆหลายคนเขียนสวยมาก น่าชื่นชมอีกหลายๆคนต้องพัฒนาขึ้นนะคะเด็กๆส่วนหน้า 11 นะคะ มีคำว่าค่ะค่ะค่ะแล้วก็ค่ะตัวสุดท้ายไม่มีรอยปะให้เด็กๆเขียนเองคำว่าค่ะครับสวัสดีเด็กๆต้องฝึกเยอะๆนะลูกส่วนมากเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยพูดคำนี้แล้ว พูดกับผู้ใหญ่ต้องมีท้ายประโยคนะลูก ผู้หญิงก็ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะไม่ใช่สวัสดีผู้ชายก็สวัสดีครับไม่ใช่สวัสดี เพราะผู้ใหญ่ไม่ใช่เพื่อนเรานะลูก เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เราต้องนับถือนะคะถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไม่เป็นไรลูกแต่สมควรฝึกไว้เยอะๆ ขอโทษขอบใจขอบคุณขอบพระคุณไพเราะอ่อนน้อมกราบเนี่ยคำพวกนี้เด็กๆต้องฝึกนะคะฝึกปฏิบัติ เราทำผิดเราต้องใช้คำว่าขอโทษ ใครทำอะไรให้เราเพื่อนเราทำอะไรให้เราเราก็บอกว่าขอบใจ แต่ไม่ใช่ให้เพื่อนทำการบ้านให้เสร็จแล้วก็บอกว่าขอบใจนะไม่เอานะคะหรือคำว่าขอบคุณขอบคุณที่ใช้กับผู้ใหญ่นะลูก ขอบพระคุณก็ได้นะคะอันนี้ไพเราะมาก ไพเราะเห็นไหมคะอ่อนน้อม กราบ เด็กๆถ้าทำตัวได้แบบนี้จะเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะ วัฒนธรรมไทยสอนให้เด็กอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่นะคะอย่าลืมนะคะวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่สอน ให้เด็ก รู้จักประมาณตนเป็นคนน่ารักนะคะทั่วโลกยอมรับนะคะ ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะเด็กๆ หวังว่าเด็กๆ คงมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ และเราจะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ